ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของ ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พศ 2548 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมจนถึงฉบับที่ 3 พศ 2561 กันนะครับ ในหมวดที่ 4 ในเรื่องของการแก้ไขการเพิ่มเติม หรือการเปลี่ยนแปลงแผนพัฒนานะครับ ในข้อ 21 การแก้ไขแผนพัฒนาเนี่ยเป็นอำนาจของผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ ในวรรคต่อมาเนี่ย เมื่อผู้บริหารท้องถิ่นได้เห็นชอบแผนพัฒนาท้องถิ่นที่แก้ไขแล้วนะครับ ให้ปิดประกาศให้ประชาชนทราบโดยเปิดเผยไม่น้อยกว่า 30 วัน นับแต่วันที่ผู้บริหารท้องถิ่นเห็นชอบ พร้อมทั้งแจ้งสภาท้องถิ่นอำเภอและจังหวัดทราบด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในทุกครั้งที่มีการแก้ไขแผนพัฒนานะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาให้เป็นอำนาจของผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ แล้วก็ผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยจะต้องปิดประกาศให้ประชาชนทราบโดยเปิดเผยด้วยนะครับ แล้วก็ไม่น้อยกว่า 30 วัน นับแต่วันที่เห็นชอบ พร้อมทั้งจะต้องแจ้งต่อสภาอำเภอและจังหวัดให้ทราบถึงการแก้ไขด้วยนะครับ ต่อมานะครับในข้อ 22 เนี่ย ข้อ 22 นะครับ เพื่อประโยชน์ของประชาชน การเพิ่มเติมแผนพัฒนาท้องถิ่น ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการตามขั้นตอนดังนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแผนพัฒนาท้องถิ่นเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มเติมข้อมูลเข้าไปได้นะครับ ขั้นตอนที่1เนี่ยวงเล็บ 1 คณะกรรมการสนับสนุนการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น จัดทำร่างแผนพัฒนาท้องถิ่นที่เพิ่มเติม พร้อมด้วยเหตุผลและความจำเป็นนะครับ แล้วเสนอคณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่น ขั้นตอนที่ 2 คณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่น และประชาคมท้องถิ่น พิจารณาร่างแผนพัฒนาท้องถิ่นที่เพิ่มเติมสำหรับองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยนะครับ ให้ส่งร่างแผนพัฒนาท้องถิ่นที่เพิ่มเติม ให้สภาองค์การบริหารส่วนตำบล พิจารณาตามมาตรา 46 แห่งพระราชบัญญัติสภาตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบลพศ 2537 ด้วยนะครับ วรรคต่อมาเนี่ยเมื่อแผนพัฒนาท้องถิ่นที่เพิ่มเติมได้รับความเห็นชอบแล้ว ให้ส่งแผนพัฒนาท้องถิ่นดังกล่าวเนี่ยให้ผู้บริหารท้องถิ่นประกาศใช้ พร้อมทั้งปิดประกาศให้ประชาชนทราบโดยเปิดเผยไม่น้อยกว่า 30 วัน นับแต่วันที่ผู้บริหารท้องถิ่นประกาศใช้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการเพิ่มเติมแผนพัฒนาท้องถิ่นในข้อ 22 เนี่ยนะครับ ขั้นตอนก็คือเริ่มที่คณะกรรมการสนับสนุนนะครับจัดทำร่างพร้อมเหตุผลความจำเป็นนะครับ แล้วก็เสนอต่อคณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่น คณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่นก็ร่วมกับประชาคมในการพิจารณาร่างแผนที่เพิ่มเติมนะครับ ในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยจะต้องเสนอต่อสภาพิจารณาด้วยนะครับ จึงจะ หลังจากนั้นจึงจะเสนอ ให้ผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยประกาศใช้นะครับ แล้วก็จะต้องปิดประกาศโดยเปิดเผยไม่น้อยกว่า 30 วันด้วยนะครับ นับแต่วันที่ประกาศใช้ ต่อมานะครับในข้อ 22/2 เพื่อประโยชน์ของประชาชน การเปลี่ยนแปลงแผนพัฒนาท้องถิ่นเนี่ยให้เป็นอำนาจของคณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่น สำหรับองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยให้ส่งร่างแผนพัฒนาท้องถิ่นที่เปลี่ยนแปลงให้สภาองค์การบริหารส่วนตำบลพิจารณาตามมาตรา 46 แห่งพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล พศ 2537 ด้วยนะครับ เมื่อแผนพัฒนาท้องถิ่นตามวรรคหนึ่งเนี่ยได้รับความเห็นชอบแล้วนะครับ ให้ส่งแผนพัฒนาท้องถิ่นดังกล่าวให้ผู้บริหารท้องถิ่นประกาศใช้พร้อมทั้งปิดประกาศให้ประชาชนทราบโดยเปิดเผยไม่น้อยกว่า 30 วันนับแต่วัน ที่ผู้บริหารท้องถิ่นประกาศใช้นะครับ ต่อมาในข้อ 22/2 นะครับในข้อ 22/2 เนี่ย ในกรณีการเพิ่มเติมหรือเปลี่ยนแปลงแผนพัฒนาท้องถิ่นที่เกี่ยวกับโครงการพระราชดำริงานพระราชพิธีรัฐพิธี นโยบายของรัฐบาลและนโยบายของกระทรวงมหาดไทยให้เป็นอำนาจของผู้บริหารท้องถิ่นสำหรับองค์การบริหารส่วนตำบลก็ให้ส่งร่างแผนพัฒนาท้องถิ่นที่เพิ่มเติมหรือเปลี่ยนแปลงเนี่ยให้สภาองค์การบริหารส่วนตำบลพิจารณาตามมาตรา 46 แห่งพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลพศ 2537 ด้วยและเมื่อแผนพัฒนาท้องถิ่นที่เพิ่มเติมหรือเปลี่ยนแปลงเนี่ยได้รับความเห็นชอบแล้วนะครับให้ปิดประกาศให้ประชาชนทราบโดยเปิดเผยไม่น้อยกว่า 30 วันนับแต่วันที่ได้รับความเห็นชอบการเพิ่มเติมหรือการเปลี่ยนแปลงแผนพัฒนาท้องถิ่นดังกล่าวนะครับ